สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่แน่นอนชื่อบอกรูปก็บอกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ คงจะพูดถึงน้องคนอื่นไปไม่ได้นอกจากน้องพาขวัญน้อยใจบุญสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK48 นั่นเองนะครับ แล้วก็ <coughs> โทษนะครับ สาเหตุที่ ผมหยิบเยื่องยื่นหยิบเรื่องราวของน้องพาขวัญมาพูดในตอนนี้เนี่ยก็เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย มี stage วันเกิดของน้องพาขวัญที่ theater นะครับก็ไม่ได้ไปดูหรอกแต่ว่าก็นั่งดูอยู่ที่หน้าจอนะครับแล้วก็ รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวดีๆมากมายจริงๆที่อยากจะพูดถึงใน stage วันเกิด stage นี้ของน้องนะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าไอ้ stage วันเกิดนี้เนี่ยมัน มันถูกเลื่อนมาได้สักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่า น้องพาขวัญเนี่ยติด เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทำให้การแสดงมันก็ถูกเลื่อนออกไปแล้วก็ กว่าจะหาคิวที่มันลงตัวกันได้เนี่ยก็คือต้องรอน้องหาย รอน้องแพมแพมที่ติดเชื้อตามน้องไปเนี่ยหายแล้วก็ มันก่อนหน้านี้มันก็จะมีเปิดตัวไซโยนาระเปิดตัวนู่นเปิดตัวนี่นะครับสุดท้ายก็มาลงเอยกันที่เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ <coughs> ด้วยความที่ นะให้ข้อมูลก่อนว่า อ่า stage วันเกิดเนี่ย อ่าเขาจะจัดกัน กันดือน้องอยู่ทีมไหนก็จัดกันในทีมนั้นใช่ไหมครับก็คือ อ่าอย่างน้องพาขวัญเนี่ยอยู่ stage trainee เอ้ยอยู่เป็นเป็น trainee เนี่ยก็จะจัด stage วันเกิดใน trainee ซึ่ง หลายคนอาจบอกว่า น้องวิวก็เคยจัดกับ บี ทรี นั่งที่น้องวิวยังเป็น trainee แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไอ้ stage trainee มันยังไม่เกิด นะครับก็ทำให้ stage วันเกิดของน้องพาขวัญเนี่ยถูกโยกมาอยู่ที่ stage trainee เมื่อ stage trainee มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมว่าหลายคนก็ รู้สึกแหละว่า stage วันเกิด ของน้องพาขวัญรอบนี้มันจะสนุกไหมมันจะมันจะ work ไหมเพราะว่า ดูจาก list รายชื่อ member แล้วเนี่ยก็คือมีน้องรัตาคนเดียวที่อยู่ในรุ่นเดียวกันกับน้องพาขวัญนะครับนอกนั้นก็จะเป็น น้องไม้เป็นรุ่นหนึ่งแล้วก็ที่เหลือจะเป็นรุ่นสามหมดเลยนะครับก็ทำให้ <coughs> ในเรื่องความสนิทชิดเชื้ออะไรกันเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยสนิทกันสักเท่าไหร่หรือเปล่าแล้วมันจะทำให้ ออกมาไม่ค่อย work ไหมเพราะว่า อย่างก่อนหน้านี้เนี่ย อย่าง stage น้องพาขวัญคราวก่อนเนี่ยจะมี อยู่กับกลุ่มรุ่นสองด้วยกันใช่ไหมครับก็จะมีแก๊งของน้องอ่ะแก๊งไฟเดย์พาขวัญ พามิน วิวแพนด้าอยู่กันครบๆใช่ไหมครับแต่รอบนี้ก็คือแก๊งน้องก็ไม่อยู่ สักคนเลยนะครับมันก็จะดูแบบ หงอยๆกล่อยๆหรือเปล่านะครับแต่ เชื่อเถอะครับว่า ด้วยความที่เป็น stage วันเกิดเนี่ยมันต้องมีอะไรที่พิเศษมากมายแน่นอนซึ่งผมก็สรุปมาเป็นประเด็นประเด็นต่างๆได้ดังต่อไปนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสร้างความประทับใจให้กับผมมากๆนะครับข้อแรกเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ <coughs> การกลับมาอีกครั้งของ น้องพาขวัญหลังจากติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าไม่นับอ่า stage ของทีม เอ็น ไฟว์ ที่น้องพาขวัญกลับมา ก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ร้องแค่เพลงเพลงเดียวคือเพลงบันทึกรักจากไดอารี่เนี่ย อ่าการใน stage นี้มันเหมือนกับการกลับมา ร้องเต้นเต็มตัวเต็มรูปแบบอีกครั้งของน้องพาขวัญนะครับเราก็จะเห็นเลยว่า น้องใส่หนักจัดเต็มมากเหมือนแบบคิดถึงแฟนๆไม่ได้เจอแฟนๆนานแล้วน้องก็ จัดหนักเลยด้วยความที่เป็นเจ้าของวันเกิดด้วยอะไรด้วยนะครับมันก็ <coughs> เต็มที่แหละเพราะว่า ห่างหายจากโควิดไปนานนะครับแล้วก็ในเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ย ตัวน้องเองก็ผมว่าน้องเป็นเด็กที่จิตใจดีมากๆนะครับน้อง พูดย้ำอยู่ตลอดเลยว่าขอโทษทุกคนที่ทำให้ stage มันต้องเลื่อนออกไปขอโทษน้องแพมแพมที่ทำให้ติดเชื้อ ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วน้องไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะครับไอ้เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยถ้าป้องคือตัวน้องก็ป้องกันอย่างดีแล้วไอ้ที่น้องติดมาก็จากการทำงานไม่ได้ไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปทำตัวเละเทะเหลวไหลที่ไหนนะครับก็ทุกคนก็เข้าใจในตัวน้องนะครับแต่เราก็รู้สึกว่า เอ้ยสิ่งที่น้องออกมาพูดอย่างนี้มันทำให้รู้สึกว่าน้อง น้องมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมมากๆนะครับดูใส่ใจวงใส่ใจทุกคนมากๆจริงๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมชื่นชมในตัวน้องพาขวัญ มากๆนะครับอ่ะมากันเรื่องที่สองที่ผมประทับใจใน stage นี้บ้างก็คือ เรื่องของเพลงพิเศษนะครับก็ อย่างที่คนรับรู้กันดีรับทราบกันดีว่า อ่า stage วันเกิดของ น้องๆ member บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ยมันจะมี เจ้าของวันเกิดเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์เลือกเพลงพิเศษได้หนึ่งเพลงมาเต้นโชว์ ใช่ไหมครับก็แล้วแต่เลือกแล้วแต่จะชอบกันไปว่า อยากเต้นเพลงไหนอยากอะไรยังไงนะครับส่วนน้องพาขวัญเนี่ย stage นี้น้องก็ตัดสินใจที่ จะเลือกเพลงวารุตะ People นะครับซึ่ง ถามว่าทำไมน้องถึงเลือก <coughs> เพลงนี้นะครับก็เพราะว่า เพลงนี้เป็น เพลงแรกที่น้องติด เซนบัตสึ ในเพลงหลักนะครับก็เป็นเพลงเดียวจริงๆที่มาถึงตอนนี้แล้วน้องก็ติดเพลงนี้แหละเป็นเพลงแรกแล้วก็เป็นเพลงเดียวอยู่นะครับแล้วก็ได้เพลงนี้มาจากการ เป่ายิงฉุบในงานจังเก้นแล้วก็ติดเข้ามานะครับซึ่งถ้าใครยังจำกันได้คือใน งานวันนั้นเนี่ยน้องพาขวัญไหลเป่ายิงฉุบชนะเพื่อนเพื่อน member เนี่ยแล้วเข้ารอบ สิบหก คนไปได้เนี่ยมันน้องกรี๊ดร้องไห้ลั่นเลยนะครับซึ่งโอ้โหดูแล้วแบบ เป็นฉากที่ประทับใจมากๆนะครับว่าน้องก็พยายาม อะไรมาเยอะมากจริงๆแล้วก็ได้สิ่งที่ควรได้จนได้นะครับก็น้องก็เลยตัดสินใจที่ จะเลือกเพลงนี้แหละแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยความที่เพลง วรตะ People เนี่ยมัน มันออกมาในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนัก มากๆจริงๆนะครับซึ่งทำให้มันไม่มีดีมีการโชว์ตัวไม่ได้มีการออกสื่ออะไรมากมายเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ไม่มีงานไฮทัช ไม่มีงานอีเวนต์ต่างๆนะครับไม่มีรถโชว์ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยซึ่ง แปลความง่ายๆเลยก็คือน้อง น้องยังไม่เคยได้ร้องเต้นเพลงนี้โชว์ให้แก่แฟนคลับเลยไม่เคยใส่ <laughs> ชุด เซนบัสึของอ่าน้องเคยนะชุดเซนบัสึเคยใส่ไปโชว์ อ่าออกสื่อแต่ว่าไอ้เรื่องของเต้นโชว์เนี่ยน้องไม่เคยได้เต้นโชว์ ให้แฟนคลับเห็นแบบสดๆแบบมาเจอกันหน้าต่อหน้าไม่ใช่ดูจากจอนะครับก็ทำให้ <coughs> น้องก็เลย เออเอาเพลงนี้แหละมาโชว์กันให้ แฟนคลับได้เห็นน้อง ได้ร้องได้เต้นเพลงนี้แบบสดๆนะครับก็ถือว่าเป็นฉากที่ประทับใจมากๆนะครับเพราะว่า ถ้าน้องไม่ร้องเพลงนี้นี่มันก็ดูจะ <coughs> ขาดขาดอะไรไปเนาะ ก็ได้เห็นน้อง อย่างสมบูรณ์แบบแล้วกับเพลงนี้นะครับ ปิดจ็อบได้อย่างสวยงามแล้วก็มาข้อสุดท้ายที่ผมรู้สึก <coughs> ประทับใจ <coughs> มากๆเลยก็คือช่วง ที่เขาเปิดโอกาสให้ member เปิดใจพูดถึงน้องพาขวัญนะครับซึ่ง stage อื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ มีเวลาที่จำกัดนะครับก็จะ <coughs> เลือกแค่ member เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ ออกมาพูดถึงเจ้าของวันเกิดใช่ไหมครับแต่ stage นี้เนี่ยเหมือนแบบ ถึงแม้ว่าน้องทุกคนจะไม่ได้แบบเติบโตมาในรุ่นเดียวกันนะมีทั้งหนึ่งสองสามแต่ทุกคนก็ อยากที่จะพูดถึงพาขวัญมากๆนะครับก็ถึงขั้น ร้องขอทีมงานที่อยู่ ด้านหลังเวทีด้าน ตรงห้อง control เลยว่า ขอพูดทุกคนได้ไหมนะครับก็เป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะครับแล้วก็สิ่งที่น้องแต่ละคนพูดเนี่ยก็หมายแบบเขารู้สึกว่าเขา แต่ละคนเขารักแล้วก็ชื่นชมพาขวัญมากจริงๆนะครับอย่างรุ่นสามเนี่ยเขาก็ชื่นชมในเรื่องของความ ที่น้องพาขวัญเป็นคนที่มีกันเองใจเป็นกันเองใจดีแล้วก็สดชื่นตลอดเวลานะครับอย่างรุ่นหนึ่งก็พูดในมุมเดียวกัน นะครับว่าพาขวัญก็เป็นคนที่ น่ารักสดใสตลอดเวลานะครับแล้วก็ ที่พิเศษหน่อยก็คือน้องรตาซึ่งเป็น member รุ่นที่สองรุ่นเดียวกับน้องพาขวัญเนี่ยรตาก็จะพูดว่า พาขวัญเนี่ยมันเหมือนความสดชื่นความสดใสแล้วก็ เนาะพาขวัญทำตัวได้ดีมาตลอดแล้วก็ สิ่งที่ขาดอย่างเดียวคือความมั่นใจละตาบอกอยากให้พี่พาขวัญนี่มี เอ่อมีความมั่นใจเยอะๆเพราะแล้วเพราะว่า พาขวัญเนี่ยเป็นแรงใจเป็นอะไรดีๆให้แก่ละตาเยอะทำให้ละตากลับมาถึงจุดนี้ได้นะครับผมรู้สึกว่า <coughs> โอ้ชื่นชมเราฟังแล้วเรารู้สึกประทับใจนะครับว่า ไอ้ที่เรามองว่า member ที่เขาต่างรุ่นกันเขาจะตั้งก๊กตั้งเหล่าไม่คุยกันไม่อะไรกันหรือเปล่ามันไม่ใช่เลยนะครับทุกคน เขารักแล้วก็เอ็นดู รักกันมากๆนะครับก็ น่าชื่นชมมากๆนะครับแล้วก็สำหรับน้องพาขวัญเองพี่ก็ชื่นชมในตัวหนู มากๆเลยนะครับหนูสวยหนูร้องเพลงเก่งหนูมีความพยายามมากๆ พยายามจากเด็กที่ มีปัญหาเรื่องจิตใจมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็พัฒนามาถึงจุดนี้ได้ที่ กล้าพูดกล้าร้องเพลงกล้าคุยกล้าลุยกล้าสนุกสนานได้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า น้องเติบโตมาได้สุดยอดแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องพาขวัญกันด้วยนะครับช่วยกันส่งให้น้องพาขวัญถึง ฝันกันด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ